大家好，我叫อารยธิดาส่งศรี我七岁，我来自อนุบาลกระบี่เวียเซียสวัสดีค่ะทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงอารยธิดาส่งศรี หนูอายุเจ็ดขวบ หนูอยู่โรงเรียนอนุบาลกระบี่ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องวันตรุษจีนค่ะ มารับชมกันเลยนะคะ ตรุษจีนเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของชาวจีนค่ะ ตรุษจีนถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของจีนค่ะ ตรุษจีนเรียกว่าชุนเจีย จะเป็นวันเริ่มต้นฤดูกาลใบไม้ผลินั่นเองค่ะ ตรุษจีนทุกบ้านจะปัดเป่า จะทำความสะอาดปัดเป่าความชั่วร้ายเปิดทางให้ความโชคดีเข้ามาในบ้านนั่นเองค่ะ ตรุษจีนทุกบ้านจะประดับตกแต่งด้วยสีมงคล ก็คือ สีแดงและสีทองนั่นเองค่ะ และประเพณีของจีนนะคะจะแบ่งออกเป็นสามวันหลักๆ ก็คือ วันที่หนึ่งคือวันจ่าย วันที่สองคือวันไหว้ วันที่สามก็คือวันเที่ยวนั่นเองค่ะ วันจ่ายจะเป็นวันก่อนสิ้นปีนะคะ ทุกบ้านหรือทุกครอบครัวจะจ่ายสามสิ่งหลักๆนี้ค่ะ ก็คืออาหารมงคล ขนมมงคล และผลไม้มงคลนั่นเองค่ะ อาหารมงคลค่ะ ไก่ค่ะ ความเจริญก้าวหน้าค่ะ เป็ดค่ะ ความสามารถรอบด้านความบริสุทธิ์ค่ะ หมูค่ะ ความมั่งคั่งกินดีอยู่ดีค่ะ ปลาค่ะ ความอุดมสมบูรณ์เหลือกินเหลือใช้ค่ะ หมี่ซั่วค่ะ อายุที่ยืนยาวค่ะ สาหร่ายทะเลสีดำค่ะ ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ เต่าลักค่ะ มีเงินทองค่ะ ขนมมงคลค่ะ ขนมเทียนขนมเข่งค่ะ ชีวิตที่ราบรื่นความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ขนมถ้วยฟูค่ะ ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูค่ะซาลาเปาค่ะ มีโชคลาภค่ะ ขนมจันอับค่ะ มีความสุขตลอดไปค่ะ ขนมไข่ค่ะ ความเจริญค่ะ ผลไม้มงคลค่ะ ส้มสีทองค่ะ ความเป็นสิริมงคลค่ะ กล้วยค่ะ มีความโชคลาภร่ำรวยลูกหลานเต็มบ้านค่ะ สาลี่ค่ะ เงินทองไหลมาเทมาค่ะ เปิ้ลแดงค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ทับทิมค่ะ ครอบครัวอบอุ่นค่ะ สับปะรดค่ะ มีความโชคดีค่ะ องุ่นแดงค่ะ มีความรุ่งเรืองเติบโตค่ะ วันที่สองค่ะ ก็คือวันไหว้นั่นเองนะคะ วันไหว้จะเป็นวันสิ้นปีค่ะ วันไหว้นะคะ เราจะทำการเซ่นไหว้ ทพเจ้าต่างๆ และบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะทุกครอบครัวจะไปรับประทานอาหารที่เซ่นไหว้ร่วมกันนะคะ และจะมีการให้แตะเอียหรืออั่งเปาเด็กๆนั่นเองค่ะ และจะจุดประทัดปัดเป่าความชั่วร้ายออกไปนั่นเองค่ะ สามนะคะก็คือวันที่สามนะคะก็คือวันเที่ยวหรือวันถือนั่นเองค่ะ วันเที่ยวหรือวันถือความหมายคือ เป็นวันตรุษจีนหรือว่าวันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะ วันเที่ยวหรือว่าวันถือนะคะ วันนี้นะคะเราจะนำส้มสีทองนะคะสี่ลูกไปไหว้ผู้ใหญ่ที่เคารพนั่นเองค่ะ และจะวันนี้จะละเว้นการทำบาปด้วยนะคะ วันนี้นะเพอมีคำอวยพรมาฝากทุกท่านด้วยค่ะ ชินเหนียนคว้าเลิกขอให้ทุกท่านคิดสิ่งใดสมหวังสมปรารถนาโชคดีร่ำรวยมีเงินทองตลอดปีเสือนะคะแซ็กแซ็กจ้าเจียนขอบคุณค่ะเจ๊เจียนบ๊ายบาย